จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ มองว่าเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ คุณสามารถปรับตัวปรับใจให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆไปได้นะ บางครั้งคุณอยากที่จะ ไม่อยากคิดเยอะ ไม่อยากอะไรมากแล้วนะคะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะ เหมือนผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะ มองว่ามีเรื่องท้าทายเข้ามาให้กับคุณ แต่คุณสามารถใช้ใจที่สงบสุข ใช้ความตั้งใจของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ ตัวตนของคุณคือคุณผ่านปัญหาไปได้นะ จากการเจรจาพูดคุยนะคะ เทพแห่งการสื่อสารนะ พระพุทธนะคะ การเจรจาอ่อนหวานจะช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ การงานเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง คุณรู้สึกว่าในเรื่องของการงานมันแก้ไม่ได้ค่ะ มันได้แต่หวังว่าจะมีโอกาสดีๆ จะมีเรื่องดีๆ หรือว่าจะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มีความใจร้อนในการใช้เงินนะ บางคนใช้เงินไปเกี่ยวกับแก้ปัญหา หรือว่าการทำอะไรให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น หรือว่าในเรื่องของการเดินทางนะคะ มีโอกาสที่จะใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางได้ เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้เยอะก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าท่องเที่ยวเนาะ ต่อไปความรักของคนโสดนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มองว่ามีคนเข้ามานะ ความรักคนโสดชาวราศีพฤษภ มีทั้ง1ถ้วยค่ะ ความรู้สึกดีๆ ตัวเลือกเข้ามาให้คุณเยอะแยะมากมายเลย แต่ตัวคุณเองไม่รู้จะเลือกใคร คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองเยอะๆก่อนนะ ก็เลยคนที่เข้ามาค่ะ ก็ได้แต่ ทำความรู้จักในระดับต้น ในระดับแบบ ผิวเผินเท่านั้นนะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกว่าคุณมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ ยังจะต้องแก้อยู่ แต่คุณพูดดีกับทุกคนที่เข้ามาค่ะ มองเห็นแบบนั้นนะ ไพ่แนะนำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าอยากจะบอกชาวราศีพฤษภว่า ให้คุณเนี่ย ไม่นำไฟออกและไม่นำไฟนอกเข้าค่ะ หมายความว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะ คุณอย่าไปยุ่งค่ะ อย่าเอาตาไปดู เอาหูไปฟัง เอาปากไปเมาส์ไปร่วมวง คนสนิทของคุณในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของคุณนะคะ คุณไม่ต้องเอาเรื่องอื่นไปพูดกับเขา ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเขา หรือไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา และความสัมพันธ์ของคนรอบตัวคุณเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังค่ะ เพราะถ้ายิ่งทำนะ จะยิ่งทำให้คุณทุกข์มากยิ่งขึ้น สุขน้อยลงค่ะ นี่คือไพ่แนะนำใบแรก และองค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกชาวราศีพฤษภว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ ท่านบอกว่าให้คุณซื่อตรงแล้วก็สง่างาม เห็นนกยูงไหมคะ ขนนกยูงเยอะมาก นกยูงเนี่ยแทนในเรื่องของการปัดเป่าอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นตรงนี้ทั้งตัวเลย นั่นหมายความว่าท่านบอกคุณว่า ปัญหาทุกอย่างจะเบาบางลงได้ ขอให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง สง่างามเข้าไว้ เชื่อมั่นในความดีของตัวเองเข้าไว้ และปัญหาทุกอย่างคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูที่บ้านเขียวนะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก และก็มีสุขภาพที่ดี สวัสดีค่ะ